และที่นี่เป็นที่ท่องเที่ยวได้ก็ไม่ใช่เราเพราะท่านเองที่มาสนับสนุน มาส่งเสริม ให้เราทำแบบนี้ เมื่อก่อน เราอยู่ที่นี่ เราก็อยู่แบบพอเพียง ปรองดองสามัคคีกันรักกันไม่มีปัญหาใดๆ แต่พอการท่องเที่ยวเข้ามาที่นี่ท่านมาส่งเสริม ส่งเสริมให้ที่นี่เป็นแบบนี้ ทุกวันนี้เราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตของเรา ให้ไปตามที่ท่านต้องการ แล้ววันนี้ปัญหาทุกอย่าง มาโยนให้พี่น้องเรา นี่หรือผู้นำ ท่านผู้ว่า ท่านนายอำเภอ จังหวัดนี้ เป็นของท่าน แต่เหตุใด กลับไม่ส่งเสริมหรือพัฒนาแก้ไขปัญหา แต่เลือกแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ทุบแบบนี้มันใช่ไหม ผมกล้าพูดเลย พี่น้องทุกคนที่นี่ เมื่อก่อน ก็ปลูกผักกันทุกคน ไม่มีใครสร้างรีสอร์ทก่อน เพราะการท่องเที่ยวที่ท่านนำเข้ามา เราไม่ได้นำเข้ามา เราแค่ ทำตาม ความต้องการของท่าน คนไทยทุกทั้งประเทศ นักท่องเที่ยวหรือว่าแขกที่มาเยี่ยมเรา แต่ ผลเสียผลกระทบ ตามมามากมาย ท่านกลับไม่รับรู้เลยกลับโยนให้เรา
เยี่ยม
ลองคิดดู ผมคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่ มาตั้งแต่เกิด พวกเราไม่ได้ทำสิ่งผิดกฎหมาย ดินแดนของเราแผ่นดินของเรา ที่ดินของเราเราไม่ได้ลุกป่า เราอยู่ที่นี่มาก่อน อุทยานแห่งชาติ ท่านไปถ่ายนู่นฝั่งนู้น เห็นไหมป่าไปถ่ายซิ อุทยานก็อยู่ฝั่งนู้น ท่านเดินแค่ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำไปเนี่ย
ณปัจจุบันนี้ป่าลุกคนแล้วครับพี่น้องคนไม่ได้ลุกป่า
จะมีผืนป่าที่ไหนที่อุดมสมบูรณ์เท่าป่าอุทยานแห่งชาติภูทับเบิกหรือภูลังกานี่ น้อยนักในประเทศไทยอ่ะ
ไม่เคยค้นเลยนะ
เราอยู่กับเราเราอยู่กับป่าเราไม่ได้ทำลายป่า
ช้างมันล่าไปหมดเลยตอนเด็กๆเรายังเห็นเลย
เราไม่เคยลุกป่าเลย
ไม้สักต้นเลย
แต่อุทยานมาที่หลัง ท่านบอกว่าพื้นที่ของเรา มันเฉียงมันเอียงมันชันออกโฉนดให้ไม่ได้ เรายังไง ทำไมกฎหมายประเทศไทยเป็นแบบนี้เราอยู่มาก่อนอุทยาน ทำให้เราไม่ได้เหรอเราก็คนไทยถึงเราจะเป็นเชื้อชาติ
เมื่อตัว
หรือว่าชนม้ง
ตัวตัวเมื่อไหร่เมื่อไหร่รถอะไรตัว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 ก็จ้าเสียจ้าเสีย
เราไม่ใช่คนไทยเลยไง
จ้าเสียเออ
ผมขอถามหน่อย พี่น้องม้งของเราใช่คนไทยไหม ทำไมถึงเลือกปฏิบัติแบบนี้
อย่างนี้เขาดูถูกคนมอง ใช่ยังไง ที่ไหนมองตาเขาก็
เขาค้อที่อื่น หลายๆที่ในประเทศไทย ทำไมทำเรื่องไม่ไปทำ ที่อื่นมีนายทุน มีคนมีอำนาจไปครอบครองใช่ไหม ท่านถึงไม่กล้าทำ ที่นี่ ชาวบ้านตาดำๆประชาชน ไม่มีปัญญาไปต่อกรสู้กับท่าน ท่านถึงมาทำแบบนี้กับพวกเรา